เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมนะลูกเราถึงถอดพ่อมาบางอย่าง บางอย่างก็คล้ายคุณแม่ และไม่น่าเชื่อนะคะว่านิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยค่ะมันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้อีกด้วยนะคะ คลิปนี้จบข้อสงสัย 5 นิสัยที่ลูกได้จากพ่อแบบเป๊ะๆ คุณพ่อคุณแม่คะการที่ลูกเหมือนพ่อหรือแม่แบบเป๊ะๆเนี่ยค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่เบื้องหลังนะคะก่อนไปฟังเรื่องราวในคลิปนี้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Kids Family เด็กฉลาดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ มีนักวิจัยทางด้านพันธุกรรมศาสตร์และก็โมเลกุลนะคะเขาเผยว่าลักษณะนิสัยบางอย่างมันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ถึง50%เลยนะคะ โดยทั่วไปนะคะลูกเนี่ยจะมี DNA ที่เป็นยีนทางฝั่งพ่อ 50% และทางฝั่งแม่อีก 50% นะคะงานวิจัยเนี่ยยังได้กล่าวอีกว่านิสัยต่อไปนี้ของลูกได้รับการถ่ายทอดลักษณะมาจากคุณพ่อค่ะอยากรู้ว่านิสัยไหนที่ลูกได้จากพ่อดูในคลิปนี้เลยค่ะ 5 นิสัยที่ลูกได้จากพ่อแบบเป๊ะๆ 1. นิสัยช่างพูดช่างเจรจา คุณพ่อคุณแม่คะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช่เหรอฉันก็พูดเก่งนะค่ะอย่างนี้ค่ะคือนิสัยช่างพูดของลูกเนี่ยนะคะที่บอกว่าจะได้รับมาจากคุณพ่อโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยเพราะว่า ผู้ชายหลายคนนะคะจะมีทักษะในการพูดการเจรจาการใช้เหตุผลในการสื่อสารมากกว่าผู้หญิงค่ะสังเกตไหมคะว่านักพูดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ชายซะเยอะและถ้าลูกบ้านไหนได้รับนิสัยนี้มาจากพ่อก็จะพูดเก่งช่างคุยไม่เขินอายเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นค่ะ ลองดูนะคะอย่างเวลาที่ลูกของเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเจรจาขอของเล่นนะหรือว่าต่อรองคุณพ่อคุณแม่เล่นได้อีก5นาทีทั้งที่ให้เก็บของได้แล้วอันนี้แหละค่ะเป็นทักษะการเจรจาที่ลูกของเราอาจจะได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อนั่นเองค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนพูดเก่งทั้งพ่อพูดเก่งทั้งแม่นะคะลูกก็พูดเก่งแน่นอนไม่ต้องสืบเลยค่ะ
อันนั้นดูเสร็จแล้ว น้าบัวนั้นชุดเสร็จแล้ว แล้วบัวอันนั้นดูก่อน
2. นิสัยการกินและน้ำหนักโดยเฉลี่ย คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมคะว่าไอ้พฤติกรรมการกินเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้จริงๆค่ะ โดยการศึกษาเนี่ยพบว่าลักษณะความอยากอาหารนะคะแล้วก็ไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยมันส่งผ่านมาจากยีนทางฝั่งคุณพ่อทำให้ลูกเนี่ยค่ะจะมีเขาเรียกว่าเหมือนมีความจุในการกินหรือว่ามีน้ำหนักที่คล้ายพ่อในวัยเด็กนั่นเอง มีอีกเรื่องนะคะก็คือลูกเนี่ยชอบกินอาหารประเภทไหนด้วย หรือแม้แต่ลักษณะท่าทางการกินที่คล้ายกับคุณพ่ออีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินเร็ว ลูกก็จะกินเร็วด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเนื้อ ลูกก็จะมีแนวโน้มชอบทานเนื้อด้วยเหมือนกันค่ะ 3. นิสัยเกรี้ยวกราด อันนี้นะคะเป็นเรื่องของฮอร์โมนค่ะที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องความโกรธเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะคะฮอร์โมนอันนี้นะคะมีชื่อว่าฮอร์โมนอินิเนฟรินค่ะจะมีในเพศชายสูงกว่าเพศหญิงนั่นเอง ดังนั้นถ้าหากว่าบ้านไหนที่พ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบขี้โมโหอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่ายหรือว่ามีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะว่ามีแนวโน้มที่ลูกจะมีลักษณะนิสัยอย่างนี้ด้วยเช่นกันคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า ดังนั้นนะคะถ้าเกิดบ้านไหนที่คุณพ่อมีนิสัยเป็นแนวโน้มแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกนะคะเป็นเด็กที่โมโหง่ายเราก็ควรจะสอนให้ลูกของเรารู้จักการควบคุมอารมณ์แล้วก็จัดการกับความโกรธให้ดีขึ้นค่ะ 4. นิสัยความเป็นนักกีฬา คุณพ่อคุณแม่คะทักษะทางด้านกีฬาหรือว่าความคล่องตัวเนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ลูกได้รับจากพ่อค่ะ ยีนที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวเรื่องความคล่องแคล่วความแข็งแรงของมัดกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายนะคะมักจะเป็นยีนเด่นที่ถ่ายทอดมาจากเพศชายค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณพ่อที่เป็นนักกีฬาเนี่ยนะลูกก็มีโอกาสที่จะมีทักษะทางด้านกีฬาดีตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะคะ
ถ้าเราลงมาที่แล้ว เราก็จับข้างนี้ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งแล้วก็เราก็ ไปตัวลงไปแค่นี้มันก็ไม่ได้ไป
5. ยิ้มหวานเหมือนพ่อ รอยยิ้มหวานๆของลูกที่เห็นเนี่ยนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากคุณพ่อค่ะ มีงานวิจัยจากอเมริกาเนี่ยนะคะบอกว่าโครงสร้างของขากรรไกรและรูปปากของลูกเนี่ยค่ะมักจะได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อซึ่งจะส่งผลต่อรอยยิ้มของลูกนั่นเอง อันนี้นะคะยังรวมถึงลักษณะของฟันเนื้อฟันสีและรูปร่างของฟันอีกด้วยนะคะคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะว่า ลูกของเรายิ้มเหมือนพ่อหรือเปล่าหรือว่าบางทีเนี่ยนะคะรอยยิ้มอันนี้มันถูกส่งต่อมาข้ามรุ่นของพ่อไปก็มีค่ะ คุณแม่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไม่มีเรื่องของแม่เหรอคะมีเรื่องมาฝากค่ะสิ่งที่ลูกเนี่ยมีเหมือนแม่นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะนั่นก็คือความฉลาดค่ะที่ลูกจะมียีนทางแม่มากกว่าพ่อและอีกอันก็คือเรื่องของพฤติกรรมการนอนเรื่องการงีบหลับเป็นพักๆการหลับลึกหลับสนิทหรืออาจจะมีสะดุ้งตื่นกลางดึกอันนี้ก็ได้รับมาจากแม่เช่นกันค่ะ
รัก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 
รักใครคะ
รัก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 แม่
เหรอคะแล้วทำไงรักเราแสดงออกไงดีคะ
รัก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  รัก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 
นะ
รักรั รัก
คุณพ่อคุณแม่คะเห็นไหมคะว่านิสัยหลายอย่างของลูกที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญแต่มันมีทั้งพันธุกรรมและก็การเลี้ยงดูจาก คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่ส่งต่อมาถึงลูกโดยตรงนี่แหละค่ะมันคือความพิเศษของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกนะคะ ทุกครั้งที่เห็นลูกแสดงนิสัยที่ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะๆแบบนี้อย่าลืมชื่นชมความพิเศษที่โดดเด่นด้วยนะคะเพราะว่ามันคือสิ่งที่บอกเล่าถึงความรักความผูกพันและการถ่ายทอดสิ่งดีๆจากรุ่นสู่รุ่นค่ะลองสังเกตลูกเราดูนะคะว่าลูกเรามีนิสัยหรือมีอะไรที่เหมือนกับพ่อหรือเหมือนกับแม่คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะขอขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวเลี้ยงลูกไปด้วยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kids Family เด็กฉลาดถึงเป้าหมาย 100,000 follow up เร็วๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ
น้องรักรักทุกคนที่เป็นตัวยงของ Kids Family นะคะ